ค่ำคืนนี้คือค่ำคืนของ คือวันมหาศิวราตรีคือวันสำคัญของศาสนาฮินดู ชนและคนไทยผู้มีจิตศรัทธาต่อพระบิดาทุกคน รวมทั้งตัวผมด้วย ที่นี้คือภูมายาเทวีสถาน เป็นที่ เป็นศูนย์รวมของ บรรดาผู้ศรัทธา และชาวอุมาการีทุกคน และผมก็คือหนึ่งในนั้นผู้ที่มีจิตศรัทธา เป็นเด็ก ตัวเล็กๆคนหนึ่ง เรี่ยวแรงก็ไม่ค่อยมีตามสภาพที่เห็น แต่ ผมก็ยังต้องมาช่วย เพราะพวกเรา สานุศิษย์ชาวอุมาการี มี ความศรัทธา และน้ำใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน วันนี้ผมก็ เกือบไม่ได้มาด้วยซ้ำเพราะเพิ่งถึงที่นี่ตะกี้ เดินทางจากกรุงเทพเดินทางมาเอง การเดินทางให้ไกลแค่ไหนไม่ใช่ปัญหาสำคัญอยู่ที่ว่า เรามีความศรัทธา ต่อพระมารดาพระบิดาแห่งตรีจักรวาลมากเท่าไหน